วันนี้สัญญาณของราคาทองคำเนี่ยสามารถกลับมาบวกได้เล็กน้อยนะครับ ช่วงบ่ายวันนี้ YLG ประเมินสถานการณ์ว่ายังไงครับ
ค่ะ คือเรามองว่าในสัปดาห์นี้นะคะ ปัจจัยที่เป็นตัวกดดันของราคาทองคำยังมีอยู่นะคะ แล้วก็อย่างในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าขึ้นไปทดสอบที่แนวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ
ครับ
นะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถยืนเหนือ ได้นะคะก็
ครับครับ
มีการย่อตัวลงมาค่อนข้างแรงทีเดียวลงไปถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญได้นะคะ เช้าวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีการดีดตัวขึ้นมาบ้าง
ครับผม
แต่เรามองว่าถ้าใกล้ๆบริเวณแนว หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แรงเทขายน่าจะยังมีอยู่นะคะ
อืมครับ
ที่แนวรับที่เป็นกรอบสำคัญในสัปดาห์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญค่ะ ส่วนถ้าเป็นกรอบรายวันวันนี้นะคะ คือแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญ แล้วก็ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ
อืมครับผมตรงนี้นะครับพูดถึงปัจจัยวันศุกร์นี้จะมีตัวเลข Non-Farm Payroll ของสหรัฐออกมาให้เห็นกันนะครับซึ่งหลายๆฝ่ายมองว่าตัวนี้อาจจะส่งผลต่อการประชุม คิว อี ครั้งหน้าทาง YLG ให้น้ำหนักกับประเด็นตรงนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ค่อนข้างให้น้ำหนักทีเดียวนะคะเพราะว่าอย่างในสัปดาห์นี้เองก็คือเริ่มตั้งแต่วันพุธเนี่ยค่ะ
ครับผม
ก็คือจะมีการรายงานภาวะเศรษฐกิจของทางสหรัฐหรือว่าตัว Beige Book นะคะนี่ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ต้องจับตา
ครับ
แล้วก็ส่วนวันพฤหัสและวันศุกร์ก็จะมีตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน
อืม
แล้วก็ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรสองอันนะคะ ก็คือหลักๆก็คือจะเป็นตัวเลขของตลาดแรงงานเอง ซึ่งก็จะส่งผลให้เห็นถึงภาพรวมของเศรษฐกิจของทางสหรัฐด้วย ซึ่งถ้าตัวเลขตลาดแรงงานออกมาดีเนี่ยเรานักลงทุนในตอนนี้ค่ะ กระแสข่าวก็ค่อนข้างมาแรงนะคะ ว่านักลงทุนเองคาดกันไว้ว่าตัว คิว อี น่าจะมีการปรับลดปริมาณลงในเร็วๆนี้นะคะ ดังนั้นเองตัวเลขตลาดแรงงานหรือว่าตัวรายงานภาวะเศรษฐกิจของ Beige Book เองก็น่าจะมีผลพอสมควรค่ะ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้มีการปรับตัว คิว อี ยังไงเนี่ยค่ะ โดยรวมเราก็มองว่าตัวราคาทองคำอยู่ในไซด์เวย์ ส่วนถ้ามาดูในฝั่งฝั่ง physical demand แล้ว
ครับผม
โดยรวมตอนนี้เพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีนก็ตาม อินเดียเองก็ตาม อย่างจีนเนี่ยค่ะ ล่าสุดไตรมาสหนึ่งซื้อเพิ่มขึ้นมาประมาณซื้อทั้งหมดประมาณ สองร้อยเก้าสิบ กว่าตัน เกือบสามร้อยตันนะคะ
ครับ
ซึ่งอย่างถ้าปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยซื้อแค่ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ตันเท่านั้น ก็จะเห็นได้ว่าปีนี้โดยรวมแล้วก็คือ World Gold Council ก็คาดว่าปริมาณการซื้อของจีนปีนี้ทั้งปีน่าจะมากกว่าปีที่แล้วนะคะ ก็คือยังเป็นสัญญาณว่าทุกครั้งที่ ตัวลงมากลุ่มที่เป็นกลุ่ม physical demand ยังซื้ออยู่ แต่ว่าฝั่งที่เราต้องระวังก็คือฝั่งที่เป็นเก็งกำไร
ครับผม
อย่างถ้าไปดู เอส พี ดี อาร์ เองสัปดาห์ที่แล้วก็ยังเน็ตขายทั้งสัปดาห์นะคะ รวมตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันขายออกมาแล้วเกือบเกือบสามร้อยสี่สิบตันค่ะ
อืม ครับผมกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ทำยังไงดีครับในส่วนของทองคำ
ค่ะ โดยรวมยังแนะนำให้ให้ลงทุนตามกรอบนะคะ แล้วก็ถ้าขึ้นมีการดีดตัวขึ้นไปใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แนะนำขายทำกำไรไปก่อนนะคะ แล้วก็รอการจังหวะการย่อตัวลงมา
ครับ
เพราะโดยรวมเรามองโอกาสที่ตลาดราคาทองคำเองจะย่อตัวลงไปยังมีมากอยู่นะตอนนี้ค่ะแต่ว่าตัวปัจจัยค่าเงินบาทก็เป็นปัจจัยสำคัญด้วยเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นการลงทุนในช่วงนี้นะคะ ยังแนะนำเป็นการลงทุนระยะสั้นมากกว่าการถือยาว เพราะว่า เออเรายังมีปัจจัยที่ที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของค่าเงินบาท ซึ่งตอนนี้เองก็การแข็งการอ่อนค่าเนี่ยก็คือเอ่อมีการปรับแทบจะทุกวัน แล้วก็ในในในปริมาณที่ค่อนข้างมากค่ะ
ครับ อีกหนึ่งสินทรัพย์ครับ เซ็ต ห้าสิบ Futures ครับ YLG ตอนนี้เราเห็นว่า เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมานะครับ ตอนนี้ไป short ได้ไหมครับสำหรับการลงทุนใน เซ็ต ห้าสิบ
ค่ะสำหรับตัวเซ็ตเองนะคะก็มีการร่วงลงมาค่อนข้างมาก อาจจะต้องรอดูตลาดบ่ายนี้นะคะ
ครับผม
ว่าถ้าเปิดตัวขึ้นมาแล้วยังไม่สามารถดีดเหนือแนว หนึ่งพันยี่สิบ ได้เนี่ยเรามองว่าโอกาสการย่อตัวยังมีอยู่นะคะ โดยที่รับแรกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสิบสอง จุด แล้วก็รับที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน จุดค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าดีดตัวแล้วผ่านแนว หนึ่งพันยี่สิบสอง จุดได้เนี่ยก็คือแนวต่อไปจะอยู่ใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสี่สิบ จุด แต่โดยรวมเรามองว่าแรงเทขายยังมีอยู่ ยังมองไปในเรื่องของการปรับฐานอยู่ค่ะ
ครับผมได้ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณฐิภา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับและนี่คือมุมมองจากทางด้านของ YLG นะครับ ช่วงนี้อาจจะได้เห็นแรงเทแรงตัวของแรงเทขายทำกำไรของทองคำยังคงมีให้เห็นอยู่ในช่วงนี้นะครับ ส่วนคำแนะนำครับยังคงเป็นการลงทุนตามกรอบนะครับ โดยกรอบที่ให้ไว้ถ้าวันนี้ครับสามารถดีดตัวในระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ได้ สามารถเทขายทำกำไรออกมาเพื่อปิดความเสี่ยง ยังคงเป็นการลงทุนระยะสั้นนะครับ และปัจจัยที่ต้องติดตามยังเป็นตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่จะออกมาตั้งแต่วันพุธนี้จนถึงวันศุกร์นะครับ เพราะจะส่งผลอย่างมีนัยสำคัญต่อการประชุม คิว อี ครั้งหน้าได้นั่นเองครับ เดี๋ยวช่วงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะครับ เกี่ยวกับมุมมองของสัญญาณเทคนิคพี่เปียกจะว่าอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันครับ ครับมาพูดคุยนะครับกับทางด้าน